สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับผม เปลี่ยนหน้าจอใหม่นะครับนี่ตัวนี้มันแตกแล้ว มันแตกครับผม แล้วเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ใหม่นะครับผม ก็มีหน้าจอใหม่ด้วยนะครับ มีอุปกรณ์ ตัวอุปกรณ์ จอหน้าจอนะครับผม เปลี่ยนหน้าจอในครับ โอเค เปลี่ยนหน้าจอใหม่นะครับ เดี๋ยวมาทำการรื้อตัวนี้ก่อน ปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถอดซิมออก ใช้เวลาถอดซิมก่อน ตอนนี้ก็เดี๋ยวเอาออกครับ แป๊บนึงนะครับ มันจะได้ถอดตัวนี้ออกนะครับผม โอเค หาสิ้นส่วน เดี๋ยวหายและยุ่งเลย เดี๋ยวไปไหน เราก็ จะเอา
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are
แกะตัวนี้ออก แค่นี้ แล้วก็เอา หน้าจอ ออกนะครับผม
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
ด้านออก แล้ว
Losing almost all
ตัวนี้ก็
energy.
เอาหน้าจอนะครับผม
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks.
หน้าจอตัวเก่านะครับผม แต่ ทิ้งไป ก่อนเราจะเอาเข้าเราก็เอา ตัวนี้ดีๆก่อนนะครับผม อย่างเก่าออกก่อน
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
หน้าจอ ตัวใหม่นะครับผม แล้วก็จะ
Here we go,
ลอง
turning all the wrongs into rights.
ครับผม
Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show.
ย้อนไป เกินไป เรามาลองดูกัน
There are the things I want to know.
ว่า จอนี้จะติดไหม หน้าจอจะติดไหมนะครับ
Secrets start in your heart so slow. But if you Wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อย แล้วครับผม เดี๋ยวเรามาทดลองดู จากเข้าไป ถือว่าแสดงว่าติดนะนี่ถ้ามันเป็นแบบนี้นะ ได้อยู่นะ ไฟชาร์จเข้าอยู่นะ ชาร์จเข้าอยู่นะ ชาร์จเข้า โอเค เดี๋ยวทำการประกอบเลย ประกอบเลยนะครับ เดี๋ยวติด กาวนะครับใส่กาวก่อน ครับผม ทำการใส่น็อตนะครับ เข้าไปเหมือนเดิม เป็นไร เป็นไรถึงเข้าไม่ได้ เป็นไรครับ ได้ น็อตติด มีน็อตด้วย ครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เปิดแล้วนะครับผม มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค เป็นอันเสร็จนะครับผม ก็ไม่รู้รหัส ก็แค่นี้นะครับผม ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับผม หลังก็ใส่นะครับผม ก็เป็นใช้ได้นะครับผม แต่ตัวนี้จะออกหรือไม่ออกก็แล้วแต่นะครับผม ก็ทำง่ายๆนะครับผม โอเค